วัณโรคปอดนะครับเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียประเภทหนึ่งครับ ชื่อ Mycobacterium tuberculosis ครับ ซึ่งประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะติดเชื้อบริเวณในปอด แต่ก็ยังมีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สามารถติดเชื้อบริเวณอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นต่อมน้ำเหลือง ระบบประสาท หรือระบบไขข้อและกระดูกครับ สามารถแพร่กระจายได้แน่นอนครับผม โดยการแพร่กระจายเนี่ยจะผ่านทางอากาศครับ เมื่อมีคนไข้วัณโรคปอดเนี่ยมีการไอจามเกิดขึ้น จะเกิดละอองฝอยเนี่ยฟุ้งอยู่ในอากาศนะครับผม และเพื่อเพื่อมีเวลาคนเดินผ่านเข้ามาเนี่ยเมื่อสูดละอองฝอยเหล่านี้เข้าไปเนี่ยจะสามารถรับเชื้อวัณโรคเข้าสู่ร่างกายได้ครับผม แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนที่ได้รับเชื้อเข้ามาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดโรคทุกคนครับผม มีอันตรายแน่นอนครับ แต่ความอันตรายเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปริมาณเชื้อที่ได้รับ แล้วก็ภูมิคุ้มกันของแต่ละบุคคลครับผม ถ้าปริมาณเชื้อที่ได้รับเนี่ยได้รับปริมาณมาก หรือเนื้อปอดที่โดนเชื้อโรคทำลายเนี่ยเป็นปริมาณมากเนี่ยก็ทำให้อันตรายมากขึ้นครับผม โดยเชื้อเนี่ยจะเข้าไปทำลายเนื้อปอดนะครับผมทำให้เกิดปอดติดเชื้อ เกิดแผลโพรงในปอด จนกระทั่งถึงเกิดผังผืดในปอดด้วยเช่นกันครับผม และบางส่วนสามารถทำให้เกิดหลอดลมตีบตันได้เช่นกันครับ